สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นะคะ มื้อนี้มีกิจกรรมจ้ะ กิจกรรมในครัวเรือนญาติพี่น้อง มื้อนี้นะคะ สิไปสูบปลาจ้า ไปสูบปลา ไปสูบปลา ไปหาปลา ไปเก็บปลานะจ๊ะ แม่กบพาจ้วดสิพาพี่น้องจ๋าไปเก็บปลาเฮา สูบปลาในบ่ออันอยู่อันหลังบ้านนี่แหละจ้ะ บ่ออยู่นานี่แหละ ก่อนไปนะคะ นี่เลยมีตัวช่วยจ้ะ กินคอลลาเจนก่อนออกแดดจ้ะ จะซ่อยให้ผิวบ่ไหม้ บ่คล้ำ บ่เสียจ้ะ อันทายาอัน เอ้ย บ่แม่น ทาอันครีมกันแดดนั่นแหละ แต่ว่านี่เลยตัวซ่อยเฮาอีกอันดับหนึ่งคือเฮ็ดให้ผิวบ่ไหม้ บ่ฮ้อน บ่แสบ บ่ดำ บ่คล้ำหลังออกแดดจ้ะ นี่เลยมันป้องกันได้ดีขนาดเลยพี่น้องจ้ะ คอลลาเจนจ้ะ บอกคอลลาเจน กินก่อนออกแดดมาจ้ะพี่น้อง สดชื่น บัดนี้พร้อมลุยแล้วบัดนี้ ออกแดดกัน ไปเก็บปลามา มาพี่น้อง เดี๋ยวสิอัปเดตมาให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อ ไปก่อน สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับเร็ว อ่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ อ่ะ พี่แก้มสวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับแน่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า เฮามาอัปเดตจ้า เฮามาอัปเดตอันปลา มาตกอันสูบปลาอยู่บ่อ สูบปลาอยู่บ่อจ้า พุ้นน่ะได้หลายหลายพี่น้องจ้า ได้บักหลายพุ้นน่ะ เบิ่งปลาค่อ
ขอแล้วบ่นั่นน่ะ
เบิ่งปลาค่อจ้า ปลาค่อพุ้นน่ะ ปลาตัวบักใหญ่หนึ่ง
เจ้าของบ่ได้มางมมาโฆษณาจังหน่อย เขาก็สิลงมาขออีก
<laughs> เบิ่งพี่น้องจ๋า หลายบ่พุ้นน่ะ กุ้ง ปลาพุ้นน่ะ กุ้งตัวบักใหญ่หนึ่ง เอาก้อยเที่ยง เฮาก้อยเที่ยง
พี่น้องอย่าดมมาเอารอด
เอาไปเอาหอยอ่าง
หอยเด้อบัดนี้หอย หอยอยู่ในถังก็มีอีหยังนี่ พี่น้องจ๋า เบิ่ง เบิ่งปลา ปลาเผากินเที่ยง ปลาเผากินเที่ยง พุ้นน่ะ ลุงประหลัดเพิ่นก็มาซอยอันจกปลา อันสูบปลานำกัน ลุงประหลัด
พี่น้องอย่าดมมาเอาเด้อ ปลาหลายโพด
<laughs>
โพด ปลาค่อพุ้น
ปลาค่อใหญ่จ้ะ
โพด โพด โพด
ตัวบักใหญ่ อันเป็นปลาเลี้ยงน่าจะปลาบ่อธรรมชาติเฮา
โพด โพด คือปลาค่อใหญ่เด้อนี่ โพด
ปลา
เบิ่งเด้อนี่ พุ้นน่ะ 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 โอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะ
อันซ่อนปลาขนาดพุ้นน่ะ บักหอย ปลาขาว ปลาอันนั่น มันบ่ได้ตาย มันหงายท้อง พุ้นน่ะจ้ะ บ่ออยู่อันสวนอยู่นาเฮานี่ล่ะจ้ะ พุ้นน่ะ หอยได้นี่ บ่แม่นหยังเด้อ หอย
แจกพี่น้องเด้อ แจกพี่น้องอย่างเดียว
แจกพี่น้องอย่างเดียวเนาะ บ่แม่นพี่น้องล่ะ งงเด้อนี่
บ่ได้ บ่ได้ ต้องไปยืนเรียงแถวเลย
เพิ่งปิดร้านจ้ะ ก็เลยอันฟ้าวมา เพิ่นสูบแล้วแล้วจ้ะ คุณน่ะเบิ่งปลาเนี่ย อันนี้เจ้าของบ่อจ้ะ บัดนี้เจ้าของบ่อเด้อนี่
โอ้ยเนาะ ไปไป
เจ้าของบ่อพุ่นน่ะ ตัวบักใหญ่หนึ่ง ปลา
เนี่ยขอโทษเด้อ แจกอย่างเดียวเด้อ
ปลากดก็มี
ปลากดนี่ปลากด
แจกอย่างเดียว
พุ่นน่ะ เป็นกะละมังเต็มซ้ำ ซ้ำละ ซ้ำละอย่าง ซ้ำละแบบโตเลย บัดนี้เฮาไปเบิ่งบ่อปัดนี่ เบิ่งบ่อ
เอาแม่ เอาไปล้าง
อันนี้ก็เจ้าของอันบ่อ เจ้าของสวนจ้ะ คุณปู่
เขาเจ้าบอกว่าเพิ่นในเรื่องมันเปิดบ้านมาอีกว่ะ
นี่จ้ะ คนน่ะทีมงานเฮา สูบจนแห้งสองบ่อจ้ะ สองบ่อเลย สูบจนแห้ง มาบ่ทันเพิ่น ปกติก็ลงอันลงบ่อนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นน่ะสูบจนแห้ง <laughs> พี่น้องจ๋า วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา
พี่น้องล่างมาที่มา
พุ่นน่ะ ได้ปลา
เห็นบ่ล่ะ
ได้หลายบ่จ้า
ได้หลายอยู่จ้า
พุ่นน่ะบักหลายหนึ่งแต่ละอัน พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเพิ่นเก็บ
คุ้มค่ะ ได้คุ้ม
เต็มอันอุ้งเลย พุ่นน่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้โห
เอ๊ะ เอ๊ะ
พุ่นน่ะ อันนี้หาหอยหากุ้ง ปลามันอยู่ใต้อันใต้ขี้ตมจ้ะ ลมครึ่งอันครึ่งแข้งพุ่นน่ะ ใต้ขี้ตมเลย พุ่นน่ะ ปลา พุ่นน่ะ ปลาค่อใหญ่จ้ะ ปุ้ย ปุ้ย ยก ยก ยกขึ้น ว้า พุ่นน่ะ <laughs> โอเค โอเค ตัวบักใหญ่ มันมุดในขี้ตม สองตัวพุ่นน่ะ
โอ้ เดี๋ยว
สองตัว โอ้ ปลา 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 เยี่ยม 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 หาเก็บปลา มันหลายอยู่จ้ะ มันอยู่ใต้อันขี้ตมจ้ะ ตัวบักใหญ่ อื้อหือ ไปเบิ่งเจ้าของบ่อก่อนบัดนี้ เจ้าของบ่อ เราไปใส่ป้าใส่บูทบ่ลูก สวัสดีครับเร็ว สวัสดีค่ะ อ่ะ พี่แก้มสวัสดีค่ะเร็ว
ก็ว่าเป็นหนังแล้วก็บ่
<laughs> พี่น้อง พี่น้อง พุ่นน่ะ ปลาไปแล้ว เหลือสองตัว จะแซ่บคัก วิถีบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง ตัวบักใหญ่ป้า เอาลงยูทูบ ช่องยูทูบ จักเป็นไผ พุ่นน่ะ เพิ่นเลือกกุ้ง บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ พุ่นน่ะ
ว่าแม่นพี่น้อง เอ๊ะ อันยาเทน่ะลงมา
พุ่นน่ะ
มานี่ มานี่ กับกัน
นี่
แห้งหลายป่า
กับกันนั่นเอง
พี่กับน้อง พี่กับน้องเล่น
สงสัยพี่น้องสุภา
หอย ขึ้นมาเถียงนาหน่อยแล้ว
โอ้ คู่กันนั่นบ่
พุ่นน่ะ ปรากฏว่า ตัวใสๆ สดๆ ดิ้นดาวๆ ป๊าด พุ่นน่ะ อื้อหือ อื้อหือ สดคักจ้ะ พุ่นน่ะ ออกมาจากบ่อทั้งนั้นเลย ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาดุกใหญ่ ปลาค่อมีแต่ตัวส่ำขาเล็กน้อย เนี่ย ตัวบักใหญ่ดิ้นดาวๆ จ้ะพี่น้องจ๋า บักหลาย อันนี้คนดัง
อันนี้คนดังรู้ไหม
คนดังค่ะ ใครดัง ใครดัง
ใครดังมาทางนี้
หนังไฟเผาป่าจ้ะพี่น้อง เผาป่าบรรยากาศ สวนอันทุเรียน สวนทุเรียน แย่งกันอีกแล้วเด็กน้อย อันนี้บ่ออันใหญ่เอาไว้อันหดเกษตรเพิ่นสูบอยู่พุ่นละจ้ะ ทั้งหลังสวนหลังอันสานี่ละจ้ะ บรรยากาศเถียงนาน้อย นะลูกหลานแตกสวดๆ บ่แบ่งหมู่เล่น อ้าว แบ่งหมู่เล่นนะแม่ สละ สละ ไป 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 ไปเล่นนำเพื่อน
ไม่แบ่ง
ไม่กล้าให้เล่นอยู่
ก็ต่อ
โอ้ ต่อ เล่นด้วยกันสิ
เออ มาฟ้องแม่ เพื่อนบ่แบ่งให้เล่นเพิ่นว่า
รถไหนล่ะ
นั่นนั่นจองรถ ลูกหลานหลายจากบึ้มบึ้ม นั่น <laughs> เล่นนำกันเด้อ เล่นนำกันลูก ไอ้ลูกชายจ้ะ ลูกชาย พุ่นน่ะ จักมัน พุ่นน่ะ เอื้อย เอื้อยเพิ่น พี่น้องกันเบิดนี่ล่ะจ้ะ คนสวย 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 สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
คนสวย เห็นบ่ พี่สาวเพิ่น อย่างคนหล่อหลายคนขนาดเลย เอาไหม เป็นหยัง ถ่ายคลิปลงยูทูบลูก แฟนคลับ แฟนคลับเพิ่นเบิ่งอยู่เด้อนี่ลูก น่ะ
หอยค่ะ หอย หอยใหญ่ด้วย
หอยใหญ่ หอยแน่นเด้อจ้ะเด้อ
ถ่ายไป
คุณย่า คุณย่าเก็บกุ้งจะหลายโพด
เก็บกุ้งพี่
เก็บอัน ได้ก็คู่บักใหญ่จ้ะ
มากับมันเป็นพี่น้องอีหลีเด้อมา เป็นพี่น้องปลอมมาเด้
ก่อนใส่
คู่ที่สองพี่น้อง คู่ที่สอง
พี่น้องอีหลีได้มา
เต้นดงดง โอ้ เฮีย เฮีย
พี่น้องปลอมคือบางยาเนี่ยบ่ไหว
คุณย่า
อันนี้ก็บ้าติ๊กต็อก ก็บ้าเกม อันนี้ก็บ้าอีหยังเนี่ยก็
บ้าอยู่ ลงมากินข้าวนั่น
บ่ น้องปลามันนั้นพาหมู่มาก่อน อันนี้ก็บ้าติ๊กต็อก อันนี้ก็บ้าเกม อันนี้ก็บ้า
ไห้อีหยังน่ะ ไห้อีหยังบัดนี้ โอ้ย ไห้แล้ว ไห้แล้ว บัดนี้ได้เบิ่งลูกก่อน
แม่นบ่
มาจ้ะบัดนี้ ปลาเผามาแล้วบัดนี้ ปลาเผาเด้อ ปลาเผาเด้อจ้ะบัดนี้ แซ่บแซ่บ
อะไรมันคือ
ห่อห่อให้เพิ่นเบิ่งแหน่
อ้าว
ให้หนูกินเป็น
โอ้ เฮ็ดคือเขาก็ <laughs> เรามอดปากกันบ่
ห่อเลย คุณย่า
ปลาใส่
ห่อ ห่อให้ดูหน่อย
เอาปลาใส่ เอานี่ใส่
เคยกินแต่เบียร์
เอาหอมใส่แล้วแม่นบ่
จ้า
แล้วก็เอาน้ำจิ้ม
แต่หนูสะออนหัวโสมนี่แหม
แม่น
กินเลย โอเค โอเค แซ่บ
อากาศเย็นออกมาจะโดน
นี่นะมาเด้อจ้าเด้อ ปลาเผา ปลาเผาสู่ปลาแล้วก็มากินปลาเผากันเด้อ มา แซ่บ ตำบักหุ่งก็มีบัดนี้ กุ้ง กุ้ง
หรือว่าจับมันไม่ได้สามันหน่วยใหญ่
วิธีห่อ วิธีห่อ วิธีห่อ
สิแล้วค่ะ
พี่กบก็หิวมา มา
วิธีห่อ
ไปนั่งนู่น
จะเป็นลมแล้วนะ มาเร็ว
โบราณนี่วิธีห่อแบบ สมัย
ผักอันนี้สด
สมัยเด็กๆเรา นี่จ้ะ ที่สองหม่องสองวง
อยู่ทั้งข้างบนน่ะ ข้างบนมันไม่มี คือถุงน่ะ ข้างใน
มาก็มา
มาเด้อจ้ะ บัดนี้กินเด้อ บัดนี้มาเฮา แซ่บ คุณน่ะ ผักจ้ะ ผัก
ไลฟ์สดอยู่ด้วยเนาะ
ผักจ้ะ อร่อย หลายวิธีเพิ่นกิน ป้าด เป็นตาแซ่บ คำบัก
ข้างล่างจะเป็นส้มตำนะคะ ข้างบนเราจะราดด้วยน้ำจิ้มนะคะ วิธีการกินก็คืออย่างนี้ค่ะ
คำใหญ่
แล้วเราก็จะเอาเข้าไปเลยค่ะ
กินโชว์เลยค่ะ กินโชว์เลยค่ะ
มาอันมันกินแม่ก็เลยอือน้ำลายน้ำมันนะ อันเพิ่นเอา
แต่ว่าคำใหญ่โพด มันแซ่บคำใหญ่ คุณน่ะ สดโกกโกก
มาเบิ่งในอันนั้นนะ
ปลาเผาจ้ะ
เอาจานขึ้นมาได้จ้ะ
อันนี้กุ้งเต้นนะคะ
จับบัดนี้ ฉันสิอัน
กุ้งนี่อัน
กินให้เบิ่ง
อยู่ในหนองสระ กินเลยปลอดสาร
ด้วย
เออ จ้ะ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้อง
มันใสตัวใสงาม
ได้ปลาเนาะ ได้ผักหลายๆ
เอาปลาร้าก็เงียบเลยปะ
ผักสดๆ ผักหลายๆ ผักสดๆ จ้ะ สวนผักก็คือปลูกเองจ้ะ ผักก็ปลูกเองจ้ะ
หมดแล้วคุณนาย
ทำไมแม่ค้าหน้าสวยจังคะ ทำอะไรมา
อ๋อ พอดีกินอาหารเสริมค่ะ
อาหารเสริมอะไรคะ
กูต้าค่ะ
อ๋อ
กินกูต้าค่ะ อ้วกพกมาด้วย
โชว์หน่อยค่ะ อยากเห็น
เป็นช็อตค่ะ อมเข้าใต้ลิ้น ขาวใส 7 วันรู้เรื่องค่ะ
ค่ะ
มาค่ะ มาค่ะ
เรากินอันนี้เสร็จ เรากินอันนี้ตาม เราจะขาวใสเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะ
โฆษณาเกินความจริงหลายเด้อ จะไม่ได้ขาย
อันนี้เราไลฟ์สดนะคะ สดๆ
สดมากค่ะ สด ปลาก็สด ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ใส่ข้าวปุ้นด้วยค่ะ
เราเอา
ซองตรงนี้ค่ะ
เราเป็นตัวการันตีค่ะว่าใสจริง
อันนี้ทำไมคำใหญ่จังคะ
อันนี้เขาเรียกว่ากินอะไรคะ
แปะซะปลาจ้ะ
ไทยพวนว่า
แปะซะปลาค่ะ มากินกัน โอ้ คืออายถึงว่าคำใหญ่ไป
ขอสะระแหน่หน่อย
สะระแหน่ สะระแหน่
พอเราห่อแล้วก็จะทำอย่างนี้นะคะ
กินข้าวก็กินน้ำมันจะจ่อยตัว
ช่วงนี้นะคะ พี่เขาก็จะพูดไม่ได้นะคะ
เพราะเรากินคำโป่มอยู่นะคะตอนนี้ เสียใจเด้ กินตำบักหุ่งบ่ได้นี่
ส้มตำมะกอกค่ะ ปลาสดๆ น้ำจิ้มนะคะ อันนี้ก็คือคนสวยสุดนะคะ
ปลากระจุนหรือปลา
อร่อยมาก โอเค นี่ไข่
ไหนเราโชว์กูต้าสักทีหนึ่งนะคะ บอกวิธีการกินหน่อยค่ะ
อมใต้ลิ้น
ชิมปลา
อมใต้ลิ้นวันละสองสามซอง ขาว สวย ผิวใส
น้ำจิ้ม
ออร่า ผิวเฮลตี้ ตัวนี้เลยจ้ะ
ค่ะ
โอเค อันนี้คือขอกินก่อนนะ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะ
ปลาร้าน่ะอ่อน ปลาร้าแบ่งให้ยามใดกินยามนั้น เจ้าแบ่งปลาร้าบ่กินจักเทื่อ